เอาไปที่ยังอ่ะ ฮะ ไปเฮ็ดหยัง ฮะ
จับเป็ด
เบ็ดไม่หยัง
เป็ดมันหนีป่า
ใส่คนอยู่ใส่ ไอ้ขึ้นไม่หยังอ่ะฮะ
ว่าโคตรเป็ด
เปิดเบ็ดเอาไปซิดยังไงก็ไปผุนเอา โอ้ยหยังวะ หยังวะ เบ็ดยังไต่ไปปลดยังผุนมันเอา ฮะ แบบไรเนี่ย
ดึงไป
ดึงไปใส่ มันโอ้นี่มันโคกคักๆไอ้ดึกขึ้นมาอย่างนี้ ฮะ มันโคกคักๆไอ้ดึกมาอย่าง นั่นมันบอกเลยนะ ฮะ มันติดอยู่หันแม่ เฮ็ดได้บัดนี่
นี่ใส่
นั่นแม่
มันออกอยู่
อ๋ออยู่นี่มันติดอยู่หันน่ะนะอันน่ะ หันน่ะ โอ้ย พูนน้ำ น้ำก็ต้นไม้อยู่พี่แม่ ซิดมันยังไงบัดนี้เอ้า โอ้ยอิหยังวะ ใส่ซิดดู โอ้แบบไดบัดนี้เอ้า ตกโอ้ยซ้ำก็ใส่ใส่ทั้งต้นไม้ตัวนี้ โอ้ยใส่ใส่เอานกดิ เฮ็ดหยังบาดนี้เอ้า เดี๋ยวตัดคักๆเด็ดเดี๋ยวตัดคักๆ ตัดแต่แท้แล้วมื้อนี้ อะไรไปใส่น่ะ ไปเอามีด โอ้ไปเอามีดมาตัดน่ะ โอ้ยเอา เอาเบิ้ง แบบใดวะ งาใหม่อยู่ทั้งโคกเบ็ดเยื้องอันน้ำอยู่ทั้งฝุ่นบอกไกลกันหนึ่ง โอ้ย แบบใดวะ หยังวะ โอ้ เฮ็ดเป็นบ่นี่ เป็นบ่นี่เป็นบ่นี่
เป็น
เป็นเพิ่นว่าสันนักว่า โอ้ยหยังวะ เพิ่นน่ะ เอาต่อยเข้าไปว่ามันต่อยม่วงบ่นี่ ต่อยต้นไม้หยังต้นไม้บ่มีหน่วยบ่นี่เอาต่อยหยังวะ โอ้ ของไปเบิดบัดนี้เดี๋ยวก็ได้ปีนอีก เออขึ้นอีกขึ้นอีกคือเก่าล่ะ สิบ่ได้ตัดอันง่าเขาบ่นี่สิบ่ได้ตัดง่านี่ซะบ่นั่น ฮะเอามีดมาเอามีดมา มีดมาตัดซะ มันเลี้ยว โอ้ยเนาะ เอิ้งดึงมึง ดึงให้เนี่ย
ออกแล้ว
อ่ะสูบบ่ได้บ่เนี่ยมันเนี่ย อ้าวของอีกบ่เนี่ยอ้าวอ้าว ได้บ่ เอ้ยได้โอ้ยตกปลา ตัวนี้มันตกปลาได้ตกนก
ต้อง
<laughs> โอ้ยหยังวะ ตกนกเตี่ย ได้ยักตัว อ่ะ อิหยังอ่ะ โอ้ ใส่ว่าปลามันดึงได้ยักตัวบ่นี่
อืม
มันสิไปกินไข่อีกบ่เนี่ยเฮา
เอา
อ้า อิหยังมันบ่ได้ใส่ลูกทุนบ่ได้ใส่ทุนนี่จังซั่นแหละ โอ้ย คันปลาเนี่ยเห็นโตปานนี้มันก็กินแต่โดนแล้วล่ะ ว่า อิหยังวะ